Bonsoir สวัสดีค่ะ วันนี้ Français très facile avec KruPat เรากลับมาพบกันกับ EP ที่ 102 นะคะ EP ที่ 102 สำหรับวันนี้ขอเป็นเรื่องของ grammaire นิดนึงนะคะ เป็นเรื่องของ grammar นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องของ article partitif de นะคะ article partitif de ตัว de เนี่ยเป็นตัวที่ชอบใช้กันผิดเนาะบอกไม่ค่อยเข้าใจกัน ครูแพทก็เลยเอามาสรุปให้ดูนะคะ จะได้เข้าใจกันได้ง่ายขึ้นไหม เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้สีสันนิดนึงเนาะแบ่งออกมาเป็น part ๆนะคะ จะได้ดูง่ายขึ้น Partitif article นะคะ มันจะเป็น article เนาะภาษาอังกฤษ มันจะเป็นคำคำหนึ่งที่เอาไว้นำหน้าคำนามนะคะ ซึ่งเราแบ่งออกเป็นอะไรบ้าง ถ้าเราใช้ de l apostrophe เราใช้สำหรับ masculin singulier voyelle ก็คือเป็นคำนามเพศชายเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ไว้นำหน้าคำนามที่เป็นเพศชายเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยสระ masculin คือเพศชาย singulier คือเอกพจน์ voyelle คือสระนะคะ ส่วนถ้าเป็น des จะเป็นเอาไว้นำหน้า masculin ก็ได้ féminin ก็ได้แต่ต้องเป็น pluriel ก็คือเป็นเพศชายก็ได้ เพศหญิงก็ได้แต่ต้องเป็นพหูพจน์นะคะ คำนามเพศชายหรือเพศหญิงก็ได้แต่ต้องเป็นพหูพจน์ ต่อไปตัว du นะคะ du du จะไว้นำหน้าคำนามที่เป็น masculin singulier เพศชายเอกพจน์นะคะ คำนามเพศชายเอกพจน์ ส่วน de la เอาไว้นำหน้าคำนามเพศหญิงเอกพจน์ féminin singulier เอาไว้นำหน้าคำนามเพศหญิงเอกพจน์นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกเช่น Je mange de la confiture อ๋อคุณแพทย์ลืมบอก ถ้าเรามาใช้อยู่กับอาหารหมวดอาหารการกินเนี่ย จะหมายถึง part หนึ่งนะคะ เอาไว้นำหน้าคำนามที่มันนับไม่ได้นะคะ บอกปริมาณแน่ชัดไม่ได้ถ้าไม่เอามาใส่ในภาชนะนะคะ เช่นอย่างเงี้ย confiture เป็นแยม แยมเราไม่รู้จะเรียกว่าอะไร จะเป็นชิ้นก็ไม่ได้ ยกเว้นเรามาใส่ภาชนะเป็นกระปุก เป็นช้อน เป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นเป็น je mange de la confiture ฉันกินแยม คำว่า de la ก็คือเป็นแค่ part หนึ่งของแยม อาจจะเอามากระปุกหนึ่ง แต่เรากินแค่ part หนึ่งของมัน เพราะว่ามันนับไม่ได้นะคะ ซึ่งครูแพทย์จะให้แวบรากศัพท์ไว้ตรงนี้นะคะ ว่าเป็นแวบ manger คือกิน จริงๆอ่ะ การเรียนผันแวบ verbe ให้ได้เก่ง ไม่ใช่การผันจากแวบรากศัพท์มาเป็นการผันนะคะ จะต้องให้เอาจากตัวที่ผันแล้วกลับไปเป็นรากศัพท์ให้ได้ อันนั้นจะทำให้เราแม่นมากกว่านะคะ ต่อไปนะคะ เสียงจะไม่มีแล้ว จริงๆแล้วตอนนี้ก็ 1:30 แล้วเนาะ วันนี้ใช้เสียงเยอะไปหน่อย ทำให้เสร็จเลยดีกว่า ตัวต่อไปนะคะ J'ai acheté du beurre. J'ai acheté du beurre มาจาก verbe acheter นะคะ ซื้อ ฉันได้ซื้อเนย เนยที่เรามาทาขนมปังมาทำอาหารนะคะ ก็ใช้คำว่า du เพราะว่าเนยเป็นเพศชายนะคะ จริงๆ de มันมาจาก le beurre แต่พอมาใช้ de กับ le เนี่ยเขาห้ามใช้ เขาให้เปลี่ยนเป็น du เอ๊ะ จริงๆน่าจะเขียนไว้ให้ตรงนี้เนาะ งั้นขอเพิ่มนิดนึงนะคะ du เนี่ยมันมาจาก de บวก le นะคะ แต่เขาห้ามใช้ เขาให้เปลี่ยนมาเป็น du ส่วน des เนี่ยมันมาจาก de บวก les นะคะ แต่ก็ห้ามใช้เหมือนกันให้เปลี่ยนเป็น des นะคะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เลยเป็น j'ai acheté du beurre เพราะมันมาจาก le beurre ก็เป็น de le beurre ห้ามใช้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น du นะคะ ตัวต่อไป je bois de l'eau je bois de l'eau เป็นสระก็เลยต้องเป็น l apostrophe นะคะ ลดรูป มาจาก verbe boire แปลว่าดื่ม ฉันดื่มน้ำนะคะ น้ำเปล่า ต่อไปนะคะจะเป็น je veux des pâtes je veux des pâtes ฉันอยากได้ pâtes เนี่ยจะเป็นพวกแป้ง เป็นเครื่องเคียงพวกแป้งของคนฝรั่งเช่นพวกสปาเกตตี้ ตาปาส มักกะโรนี อะไรที่เป็นเส้นๆ ราวิโอลี่ เกี๊ยวพวกนี้เขาจะเรียกเป็น des pâtes หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นของไทยเราที่เป็นทุกเส้น เช่นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นบะหมี่ เขาจะเรียกว่า des nouilles นะคะ วันนี้เราไม่ได้เอาเรื่อง vocabulaire นะคะ ไม่ได้เอาเรื่องคำศัพท์ เรามาต่อ grammar กันเลยก่อนนะคะ Je veux des pâtes ฉันอยากได้พวกอาหารพวกแป้งนะคะ ก็จะเป็น verbe vouloir นะคะ ทีนี้ครูป้ายกตัวอย่างแยกออกมาเป็นพวก เช่น ถ้าเป็น partitif article avec négation ถ้าใช้สำหรับในรูปแบบของประโยคปฏิเสธ อันนี้ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นคนที่เรียนกับครูแพทก็จะรู้ว่ามันจะต้อง ถ้าเป็นปฏิเสธจะต้องเปลี่ยนให้เป็น de แต่ว่ามันก็จะมีกฎในการบางตัวเปลี่ยนบางตัวไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้เรามาดูกันคร่าวๆในเรื่องนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปลงเรื่องการทำเป็นประโยคปฏิเสธที่จะต้องเปลี่ยนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนะคะ Je mange du pain ฉันทานขนมปังนะคะ ขนมปังพวกบาเก็ตพวกอะไร pain de campagne ทั้งหลายแหละจะเรียกว่า du pain นะคะ เปลี่ยนเป็นปฏิเสธก็จะเป็น je ne mange pas de pain จาก du pain ต้องเปลี่ยนให้มันเป็น de นะคะ เป็นกฎของประโยคปฏิเสธ ต่อไปนะคะ Je bois de la limonade. Je bois de la limonade. ฉันดื่มน้ำ limonade จะเป็นน้ำมะนาวผสมโซดานะคะ หรือจะเป็นผสมสไปรท์ก็ได้นะคะ ถ้าชอบหวาน ฉันดื่มน้ำ limonade ก็เป็น Je ne bois pas de limonade นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น de Je ne bois pas de limonade จริงๆอ่ะ ถ้าสรุปให้คร่าวๆก็คือ ถ้าการทำประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคปฏิเสธเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนพวกเปลี่ยนให้มันเป็น de ได้ คือ2กรณี กรณีแรกคือถ้าเกิดมันอยู่ในประโยคบอกเล่ามันมีตระกูล un une des ต้องเปลี่ยนเป็น de ถ้าไม่มีตระกูล de ก็คือหมายถึง de พวกนี้ค่ะ พวกนี้ที่มี de l'apostrophe des พวกนี้ก็จะต้องเปลี่ยนเป็น de เหมือนกันนะคะ มีอยู่2ตระกูลที่ต้องเปลี่ยนเดี๋ยวงวดหน้ามีโอกาสจะไปทำอีกคลิปหนึ่งให้นะคะ จะได้เข้าใจว่าทำไมต้องเปลี่ยนนะคะ ต่อไปนะคะ J'ai acheté des pâtes ฉันซื้อพวกเส้นอาหารเส้นนะคะ Je n'ai pas acheté de pâtes ฉันไม่ได้ไปซื้อ ฉันไม่ได้ซื้ออาหารพวกเส้นพวกนี้นะคะ J'ai de l'argent de poche. L'argent de poche หมายถึง pocket money นะคะ ตังที่ไว้ติดกระเป๋า เพราะฉะนั้น je n'ai pas d'argent de poche. Argent เนี่ยแปลว่า money ก็ได้ หรือแปลว่า silver ก็ได้นะคะ เงิน เมล็ดเงิน หรือเงินที่แปล เงินที่เรามาใช้จ่ายนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น de เหมือนกัน แต่ de เนี่ยสระมันชนกัน ตัว e กับตัว r ชนกันก็เลยต้องลดรูปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมวดของ partitive article avec adverbe de quantité พวกนี้คำพวกนี้จะเป็น adverbe เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ในบทในคลิปที่เป็นเรื่องของ adverbe adverbe adjective นะคะ adverbe de quantité จะเป็นเกี่ยวกับไว้บอกปริมาณนะคะ ก็จะมีคำว่า peu peu ที่แปลว่าน้อยหรือนิดหน่อย assez แปลว่าเพียงพอ trop แปลว่าเกินไปมากเกินไป beaucoup คือมากหรือเยอะ plus คือมากกว่าหรือมาก moins คือน้อยหรือน้อยกว่า ซึ่งพวกนี้ก็จะต้องเอามาตามด้วยคำว่า de la du des de l'apostrophe เหมือนตัวนั้นนะคะ แต่พอเปลี่ยนเป็นปฏิเสธก็ต้องออกมาเป็น de des de apostrophe นะคะ ซึ่งเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เช่น Je mange du pain. Je mange peu de pain. ฉันทานขนมปัง ฉันทานขนมปังน้อยมาก แปลว่าน้อยมาก เนื่องจากมันมีหลายคำ แล้วก็ KruPat ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป KruPat เอามาเป็นบางคำนะคะ ไม่ได้เอามาทุกคำนะคะ ต่อไป Je bois de la limonade ฉันดื่มน้ำลิโมนาด เปลี่ยนเป็น Je bois trop de limonade ฉันดื่มน้ำลิโมนาดมากเกินไปนะคะ ต้องตามด้วย de นะ ต่อไปนะคะ J'ai acheté des pâtes ฉันซื้อพวกเส้นอาหารเส้นนะคะ J'ai acheté beaucoup de pâtes ฉันได้ซื้อ พวกอาหารเส้นมากเลย beaucoup de ก็คือมากนะคะ ต้องตามด้วย de เสมอ ต่อไปนะคะ J'ai de l'argent de poche J'ai de l'argent de poche ฉันมีเงิน pocket money นะคะ เปลี่ยนเป็น J'ai moins d'argent de poche J'ai moins d'argent de poche ฉันมีเงิน pocket money น้อยนะคะ น้อยลง น้อยเกินไปหรือน้อยลงนะคะ ต่อไปจะเป็น partitive article เหมือนกัน แต่เป็นตัวที่เอามาใช้ไว้ après quantité อยู่หลัง quantité หลังบอกปริมาณ แต่เป็นการบอกปริมาณในภาษาไทยก็คือเอาไว้บอกลักษณะนามนะคะ ลักษณะนามก็ต้องเป็น de เสมอนะคะ ก็คือ de la du des พวกนี้จะต้องเปลี่ยนเป็น de หรือถ้าเจอสระลดรูปก็ต้องลดออกมาเป็น d apostrophe นะคะ อันนี้คือเสมอนะคะ ตัวอย่างเช่น J'ai de la confiture ฉันมีแยม บอกปริมาณออกมาเป็นลักษณะนามว่า J'ai 500 grammes de confiture นะคะ ก็ต้องเปลี่ยน de la ให้เป็น de เพราะมันเป็นเรื่องของ ลักษณะนาม ฉันมี แยมอยู่ 500 กรัมนะคะ J'ai 500 grammes de confiture ไม่ต้อง de la แล้วนะคะ ต่อไป Je voudrais des pommes Je voudrais des pommes เสียงจะไม่มีแล้ว Je voudrais des pommes ฉันอยากจะได้แอปเปิลนะคะ แอปเปิลที่มีหลายลูกเนาะ ก็เปลี่ยนมาเป็น Je voudrais un kilo de pommes บอกลักษณะนามให้รู้ว่าฉันอยากได้ 1 กิโล แอปเปิล1 กิโลนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น de เนาะ ถ้า des นี่คือหลายลูกไม่รู้กี่ลูกนับไม่ได้นับนับไม่ได้ ก็เปลี่ยนมาเป็น Je voudrais un kilo de pommes ต่อไปนะคะ สุดท้าย J'ai du lait ฉันมีนม นมหมายถึงนมที่เรามาดื่มเนาะ ซึ่งไม่สามารถนับได้ แต่เป็นเพศชาย de le ห้ามใช้มาจาก le lait ต้องเปลี่ยนเป็น du นะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็น J'ai un litre de lait du ก็ต้องเปลี่ยนเป็น de เมื่อพูดถึงปริมาณว่าเป็น 1 ลิตรนะคะ ฉันมีนมอยู่ 1 ลิตร ก็เลยต้องเปลี่ยน du ให้เป็น de นะคะ เอาละค่ะ อย่าลืมทวนดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันในการพูดแทบจะทุกประโยคเลยก็จะมีคำพวกนี้อยู่ และที่สำคัญสำหรับนักเรียนที่จะไปใช้สอบ R1 R2 นะคะ อันนี้เขาเน้นมากเลยนะคะสำหรับ R1 R2 ห้ามผิดนะคะ อันนี้คือจะต้องใช้สอบ เป็นหัวข้อหนึ่งที่ใช้สอบใน R1 นะคะ โอเคค่ะ ตี 1:42 แล้ว วันนี้ครูแพทย์ขออนุญาตพาน้องเคโกะไปนอนก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ Bonne nuit ค่ะ